โอ้
ฮัลโหลครับผมนี่ห้าป้ารวยครับผม
ครับครับอยากได้เลขบ่
ครับผม อันนี้แม่น
เอาบอกไปเลย
แม่นปูบ่ครับนี่
บ่บ่
ที่อาจารย์บ่ครับ อาจารย์นั่นร้อยเอ็ดโพนทองแม่นบ่ครับ
อาจารย์เกี้ยงอาจารย์เกี้ยงร้อยเอ็ด
เซียนร้อยเอ็ด
เซียนร้อยเอ็ดแม่นบ่ครับ
อาจารย์เกี้ยงอาจารย์เกี้ยง
โอ้อาจารย์เจียงร้อยเอ็ด
อาจารย์เกลี้ยง
เกลี้ยง
เออเกี้ยงเกี้ยง แต่มันไผเกี้ยงล่ะ
ครับ
อาจารย์เกลี้ยงร้อยเอ็ด
เคยได้ให้เลขกันอยู่ดีเนาะเทียหนึงอยู่ผมว่าถ้าผมจำบ่ผิด
ให้ให้ซื้อบ่ให้นี่
เป็นเลขเล่าวบ่ครับหรือจังใดนี่ล่ะ
โอ้ยเรียกกันนี่ล่ะ
บ่ ผมก็เริ่มแล้วล่ะ
เรียกไทยเขาเนี่ย เอาเอาเขียนเขียนเอาสี่ตัวนั่นแล้วก็
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยว
ตั้งหลักบ่จ้า
ครับเลข
เลขเลขเลขไทยละไทยล่างไทยบน
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง
ครับหนึ่งหนึ่งกันไทยล่าง
เจ็ด
หนึ่งไทยล่างเลยล่ะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเอาเป็นส
ครับใจเย็นๆครับอาจารย์
เอา เอาเป็นลำดับเด้อจ้ะ
เอาเทละลำดับคุยกันโดนๆให้ได้จักสิบนาทีก่อนก็ได้นะครับ
เอา เขาว่าบ่ค่อยว่าไปก็ได้ครับ
ครับ
บ่ได้เขียนยากเด้นี่อยู่ในใจโลด
โอ้บ่
เฮาก็บอกเป็นลำดับบน
อัน เคยเฮ็ดมาโดนไปครับอาจารย์เนี่ย เขามาจักงวดแล้วครับผม
โอ้ย ปีนี้เขาก็ผิด ผิดเทื่อเดียว
โอ้
โอ้
ปีหกสี่นี่
ปีหกสี่ผิด
ตั้งแต่อันสี่ตัวอัน โอ้ยหลายตัวแล้วเด้บ่ผิดจักเทื่อ
ครับ
สี่ตัว มาบนมาล่างมาล่างมาบนด้วย
งวดที่ผ่านมาก็ถือกันว่าอาจารย์งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงเขาบ่ครับผม
เทื่อมาทั้งบนทั้งล่างด้วย งวดที่ผ่านมาก็ โอ้ยมันก็ได้หกเก้าเนี่ย
โอ้ครับ
อาจารย์บ่โทรมาบอกเนาะจ้ะ
หนึ่งเนี่ย
โอ้ยบ่โทรมาบอกได้ได้คุยกันอยู่เที่ยนึงจนผมได้เมมเบอร์ไว้อยู่นี่
โอ้ยบอกเทื่อนึงโอ้แต่พูดจะ จะสั่งเอาหยังล่ะเหล็กไหลบ่
ครับครับครับ <laughs> สิ
หนูใส่ชื่อว่าอาจารย์เกลี้ยงโพนทองได้บ่จ้ะ
อัน แมนแมนแมน
จ้า
อาจารย์เกลี้ยงโพ้นห้องนะครับ
วางกัน
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามนะครับ เลขเจ็ดเลขแปดเลขศูนย์เลขหนึ่งนี่คือเลขตั้งหลักมันบ่ครับนี่ครับ
ครับ
ครับ
เลขติดเลยละติดติดบนติดล่าง
จ้า
ทั้งเทือกับมาตะล่างแล้วเทือกับมาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ครับ เลขสี่ตัวนี้นะครับ เอาบานนี้อาจารย์สิให้วิ่ง
เลขหนึ่งหันอยู่ท้ายล่าง
ครับ
ศูนย์อยู่ท้ายบน เจ็ดกับแปดนี่ ไปได้เบิด
ศูนย์อยู่ท้าย
มันออกมันได้อัน วันหนึ่งได้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งมันก็ออกเนี่ยละออกเจ็ดศูนย์ข้างล่าง
ครับ
บนสองหามันก็ก็พูดถึง
อืม
อันหนึ่ง
อ่าพ่อจับคู่ให้บนล่างแยกบนล่างให้บ่จ้ะมื้อนี้
เดียว แยกอยู่แยกอยู่
ครับเอาเอาสามตัวบนบ่ครับหรือจังใด
อ๋อ
สามตัวบนบ่
ครับแล้วแต่อาจารย์เด้อครับ
มีบ่มีแล้วแต่อาจารย์
หนึ่งห้าศูนย์
เอาสามตัวบนหนึ่งห้าศูนย์
สามตัวบน
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
จ้า
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
มานี่ก็สองตัวก็ห้าศูนย์
สองตัวบน
ห้าศูนย์
จ้า
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเท่านั้นละ
โอ้หน่อยๆเนาะจ้า
สามคู่
ส่วนใหญ่เลขพ่อต้องกลับบ่จ้า
ทั้งเทือนครับด้วยกันละวะลังหน่อยแล้วครับ
จ้า
มาที่ข้างล่าง
ล่าง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เท่านั้นล่ะ
อืมพ่อให้หน่อยๆดีหนูมักอยู่พ่อมีวิ
หน่อยเท่านั้นล่ะแล้วก่อน
พ่อมีวิ่งบ่จ้า
วิ่งตัวใดครับอาจารย์
ฮะ
วิ่งมีบ่จ้า
วิ่งตัวใดครับผม
วิ่งกันวิ่งหนึ่งแหละเนาะล่าง
ล่างวิ่งหนึ่งนะคะ
ครับบนกับศูนย์
บน
ล่างวิ่งหนึ่ง
บนวิ่งศูนย์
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 เท่านั้นล่ะ
พ่อเน้นตัวใดจ้า ขีดเส้นใต้
ฮะ
ตัวเน้นจ้า
เน้นตัวใดครับเน้นไหนนะครับ
ล่างบ่
ทั้งล่างทั้งบนจ้า
ตัวเน้นมันบ่
จ้า
ครับ
ตัวมักที่สุด
เอาเบิดรอดเอาเบิดรอดซ้ำกันละ
โอ้พ่อบ่มีพ่อ
อืมเอา
หน่อยคู่
เอาหมดโลดนะครับ
แต่เก่งเก่งล่างแล้ววะ
เก่งคือล่างมันบ่ครับ
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแล้วตัวเก่ง
อืมเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งนี่พ่อเน้นเน้นล่างเนาะจ้ะ
ครับ เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
ครับหาศูนย์เนอะตัวนึงเสียหมด
หาศูนย์ด้วย
ครับ
เท่านั้นละหาศูนย์
จักงวดแล้วครับอาจารย์ตั้งแต่เฮ็ดมานี่เป็นเลขคำนวณสูตรคำนวณบ่ครับ
โดนเลยโดนเลย
ฮะ
โดนแล้วแต่พอสออะไรวะเนี่ย
มุ้ยก็บ่ฮู้จักกันเนาะ
ก็ยังบอกอยู่บอกคือนึงเลยดิ
ครับผมก็ลืม
งวดนั้นมันได้มันได้เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งมันบ่
ครับ
มันก็เลยออกสามแปด
ครับ
เจ็ดสาม
ครับ
งวดนั้น
ครับ
สองตัวนี่มันงวดนี้ได้เจ็ดกับแปดเด้อ
สัก
เก่งเก่งเลขเจ็ดละ
สองตัว
ครับ
สองตัวเก่ง
เก่งเลขเจ็ดประเด็น
ครับ คำสำหรับเลขกันศูนย์นี่ท้ายหยังก็ครับศูนย์นี่
ศูนย์ท้ายบน
ศูนย์ท้ายบน
เจ็ด เออสิซื้อซื้อเจ็ดศูนย์สิก็ได้
ครับ
ห้าศูนย์ก็ได้สิไหม
โอ้ครับ
แต่ว่าพ่อบ่ได้จับให้ให้ไปจับเองเนาะจ้ะ
เอา อืมบ่ได้จับให้ อันนี้
พอบ่ได้จับเบิดออกซุ่มนี่
ครับสำ สำหรับพี่น้องมักศูนย์เนาะแม่นบ่อาจารย์
ครับ
ผู้มักศูนย์ถ้ามีเลขในใจเจ้าของตัวใดนั่นคือเอาศูนย์อาจารย์นี่ใส่เลย ท้ายบน
ครับเอาศูนย์ใส่เลยคันมีคันมี คันมีเอาซุ้มนี่ใส่รถนี่
ครับ
เอาเอาเอาสี่ตัวเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนี่
ครับ
ก็ผิดจักเทือ
บ่ผิดจักเทีย
ตั้งแต่โอ้ยโดนนะ
ครับ
ตั้งแต่อยู่หนองคายพุ่นเนาะ
อืมโอ้ อาจารย์อยู่เนาะ
ตั้งแต่เป็นบ้าวเนี่ย
อาจารย์อยู่หนองคายแม่นบ่
งานอยู่โพนพิสัยจังหวัดอำเภอโพนพิสัยบ้านเกิด
ครับ ครับก็บ่
แต่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดที่แบบแม่เมียพี่มาเป็นทหารเหรอที่เนี่ย
โอ้ก็บ่ได้ไกลกันจากบ้านผมเนี่ยครับอาจารย์
อยู่ไสล่ะ
ผมอยู่บ้านแดงนี่แหม
กาฬสินธุ์นี่บ่
บ่อยู่บ้านแดงอัน เขตติดต่อบ้านดุงนี่แหมครับผม
ว่าอยู่อยู่จังหวัดใดเนี่ย
จังหวัดอุดรครับ
โอ้จังหวัดอุดร
ครับบ้านแดงบ้านหลวงปู่พิบูลนี่แหมครับผม
โอ้บ่ฮู้ค่อยรู้จักเว้ย
มันก็บ่ไกลที่จากโพนพิสัยผมแล่นไปประมาณชั่วโมง
เอออยู่โพนพิสัยซุมื้อมันอยู่โพนทองพี่
ครับแม่นครับ
มีเท่านั้นล่ะเลขก็ได้คันมีคัน
อับ
มักคันมันถือกระโทรมา
ครับ
สรุปให้
เดี๋ยวผมขออนุญาตทวนเลขอาจารย์นะเด้อครับอาจารย์ อาจารย์เกลี้ยงพลทองนะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ครับ จานเจียงล่ะเขาเอิ้นจังซั่น
เลข ครับอันเลขเลขติดของอาจารย์ก็คือมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งแม่นบ่ครับอาจารย์
แม่นเจ็ด
ครับสำหรับสำหรับบน ท้ายท้ายบนนี่ติดศูนย์
ศูนย์
ครับอ่าท้ายหนึ่งนี่ติดล่างแม่นบ่ครับ
ล่าง ครับหนึ่ง วิ่งได้เลยแหม
หนึ่งนี่ ฮะ
วิ่งได้เลยหนึ่ง
วิ่งได้เลยนะครับหนึ่งนี่ติดล่าง
จ้า
ล่าง
ศูนย์นี่ติดบนนะครับ
ครับ
ครับ นี่สำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์เกลี้ยงโพนทองนะครับเราก็ให้แนวทางมาดีๆนะครับสำหรับสามตัวบนก็มี หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็
หนึ่งห้าศูนย์
สามหนึ่งแปดมันบ่ครับ
ครับ
อ่าสองตัวบนตัวเน้นห้าศูนย์ตัวรองเจ็ดสี่เจ็ดห้าแม่นบ่ครับ
ครับครับ
สำหรับพี่น้องเซียนวิ่ง บนคือวิ่งศูนย์แม่นบ่ครับอาจารย์
ครับวิ่งศูนย์
อาจารย์แม่นเด้อ
วิ่งศูนย์สำ
ถ้าวิ่งล่างเนี่ยคือหนึ่งรถ
ครับสำหรับล่าง จับคู่ให้คือเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแม่นบ่ครับอาจารย์
ครับครับ
ครับล่างวิ่งหนึ่งสำหรับล่างเน้นๆทั้งสองตัวเลยเจ็ดหนึ่งกับสามหนึ่งมาครับอาจารย์ครับ
ครับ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 
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อที่ให้แนวทางนะครับหวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้พบพ้อกับพี่น้อง เอฟซีอีกครับ
แต่เก่ามันก็ได้กลับเลยเจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
ครับบ่ได้กลับแต่เก่าแม่นบ่ครับอาจารย์
ที่รถแต่ลังเทือหน่อยเราก็กลับ
ครับ ครับ เอาครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ครับครับ
เจอกันคลิปหน้าฟังแนวทางตัวเลขผู้ใดจะเด่นก็มูนะครับวันที่สิบหกที่จะถึงนี่นะครับ
มาแตะกอนโมก็ได้เด้อ ออกมารถก็ได้
ครับ ครับครับเอาโอเคครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
จ้า
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไป